สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีใช้งานแท่นดึงตัวถังรถยนต์ รุ่น YD-728 สำหรับเพื่อนๆช่างซ่อมตัวถัง หรืออู่ที่ต้องการงานซ่อมมาตรฐานโรงงาน
รุ่นนี้รับน้ำหนักได้ถึง 3.5 ตัน เสาดึงให้แรงดึงสูงสุด 95 กิโลนิวตัน หมุนได้รอบ 360 องศา
ทำให้เข้าถึงจุดเสียหายได้ทุกมุมของตัวถัง
ตัวปากกาจับสามารถปรับสูงต่ำตามความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการดึง ดัน ตัวถังด้านข้าง หรือซ่อมโครงใต้ท้องรถก็ทำได้ง่าย
การใช้งานก็ไม่ซับซ้อน เริ่มจากล็อกรถกับปากจับให้แน่น ต่อแรงดันลมที่ 0.8 บาร์ และแรงดันไฮดรอลิกที่ 70 MPI จากนั้นปรับตำแหน่งเสาดึงให้ตรงกับจุดที่ต้องการซ่อม แล้วค่อยๆ ใช้ปั๊มไฮดรอลิกดึงจนโครงกลับสภาพเดิม
โครงรถคด ดึงให้ตรงง่ายๆ ด้วยแท่นดึง YD-728
แท่นดึง YD-728 มาพร้อมปั๊มไฮดรอลิก 2 ตัว และชุดอุปกรณ์ครบครัน พร้อมแผงแขวนเก็บเป็นระเบียบใช้งานง่าย แข็งแรงและแม่นยำ เหมาะทั้งอู่ซ่อมเล็กและใหญ่ ถ้าอยากยกระดับงานซ่อมตัวถังให้เป็นมาตรฐาน ลองใช้ YD-728 แล้วคุณจะรู้ว่าทำงานเร็วขึ้น และลูกค้าพอใจมากขึ้นแน่นอน สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Jas Hydraulic จำกัด ครบจบในที่เดียว